ทุกคนจ๋ากราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาที่ริมบึงละหานนานะคะ ทุกคนวันนี้ทัดดาวก็จะพา เอฟ ซี นะคะมาชม
จากบอลยาวมาลูกนี้
กิจกรรมของน้องๆเอ่อเยาวชนนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมแข่งขันนะฟุตซอลนะคะ ที่ริมริมบึงละหานนานะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศดีมากเลยนะคะ
แล้ว
เพราะว่าแต่ละทีมก็จะมีการอ่ะมารวมตัวกันเพื่อที่จะ
ออกครับลูกนี้
อ่าอะไรนะเขาเรียก
คิกอินครับ
เตรียมเตรียมตัวเพื่อที่จะรายงานตัวลงแข่งนะคะ
สำหรับระหานาบีคิกอิน
ทุกคนค่ะ
ลูกนิ่งครับ
ทัดดาวก็ได้มาถ่ายบรรยากาศนะคะ ตอนช่วงเช้าก็จะเป็นการแข่งขันฟุตซอลนะคะช่วงเย็นก็จะเป็นพิธีบวงสรวง
ไปไม่ได้ก็ถ่ายบอลมา บอลมาลูกนี้ออกครับได้คิกอินครับ
แล้วก็จะมีการลำลำบวงสรวงองค์เจ้าพ่ออุปฮาดนะคะอยู่ที่ตรง
ระหาเอฟซี ผู้เล่นหมายเลขสิบแปด
ศาลหรือว่าอนุสาวรีย์เจ้าพ่ออุปฮาดนะคะ แล้วก็จะมีการจุดพลุแสงสีเสียงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวทัดดาวพาเข้าไปชมด้านในเลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ ทุกคนคะอันนี้ก็จะเป็นทีมอารามบอยนะคะเราก็จะมาเชียร์ทีม
ปากกาส่งกองในการด้วยนะครับยืมไปแล้ว นะครับผู้ตัดสินไม่มีลงบันทึก
น้องๆเยาวชนนะคะ นี่ก็จะเป็นการวอร์มร่างกายก่อนลงสนามนะคะ
นะครับผู้ตัดสินก็ลงบันทึกแต่ละแมตช์แต่ละนัด
ก็จะมีการแข่งกันนะคะ ทุกคนค่ะนี่ก็จะมีการเตรียมตัวแล้วนะคะ
สนามแข้งอย่าลืมนะครับถุงเท้ายาว
ทุกคน เดี๋ยวพาทัดดาวพาไปติดขอบสนามเลยเดี๋ยวตามกันไปเลยจ้า
ไม่อนุญาตให้ท่านลงนะครับ เสื้อสีดำ หลากสี
นี่นะคะก็จะเป็นการแข่งขันนะคะฟุตซอลนะคะ เป็นกิจกรรมในภาคเช้านะคะ ทุกคนค่ะทัดดาวก็จะพามาชมบรรยากาศนะคะ นี่ก็จะอยู่ริมบึงละหานนานะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นน้องๆเยาวชนของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นการแข่งขันฟุตซอลนะคะนักฟุตบอล ห้าคนนะคะ ทุกคนพูดผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะก็จะพามาชมบรรยากาศก็ประมาณนี้ละค่ะทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ทุกคนเดี๋ยว เราก็จะติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นทีมอารามบอยนะคะ ก็เป็นทีมน้องๆเยาวชนบ้านของเราเองนะคะ แล้วก็จะมาเชียร์แล้วก็มาถ่าย คลิปบรรยากาศนะคะ ของการแข่งขันฟุตซอลในครั้งนี้นะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทัดดาวด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่วิเชียรครับ เสื้อของผู้ใหญ่วิเชียรใช่ไหมครับ
ทุกคนค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ
อาราบอยเอฟซี
ประมาณนี้ละค่ะช่วงเช้าๆนะคะ
ครับถูกต้องครับ
ทุกคน
สนับสนุนโดยท่านผู้ใหญ่วิเชียร ครับโดยท่านผู้ใหญ่วิเชียรครับ บ้านโคกสูงครับ หมู่สิบครับตำบลระหานาส่งเข้าประกวดครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ใหญ่สีเสื้อครับ
อย่าเสียบอลง่ายไหม
โคกสูงวิเชียรผู้ใหญ่วิเชียรโอ้ยไม่ทันกับลูกนี้โอ้ สร้างสีสันแล้วครับตลาดหุ้นเปิดแล้ว สำหรับผู้ใหญ่วิเชียร ครับเป็นตีครับ จุดเปลี่ยนตัวครับนะครับจุดโค้ชจุดผู้ฝึกสอนครับนี่ครับเรามีจุดให้นะครับท่านเรามีจุดให้นะครับ อืม ทางสนามครับเรามีจุดนะครับ แต่กระชากแล้วมาชดใช้ทีมใบพัดโคกสูงโคกสูงเจอแล้วมาวิเชียรผู้ใหญ่วิ โอ้ยออกตัวเล็กสับโอ้ยติดเซฟซีอิ๊วขาว ผ่านยากเหลือเกินครับสำหรับซีอิ๊วขาว โอ้ย ซีอิ๊วขาวโอ้ย โอ้ยกวินบินได้ทำไมซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์จะบินไม่ได้ มาแล้วผู้ใหญ่วิเชียรทัศวรอครับลูกนี้ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คืออารามคือน้องพ่อครับ เด็กน้องพ่อ หรือเด็กโกตี ครับ อารามแปลว่าวัดบอยแปลว่าเด็ก เด็กวัด นะครับส่งเข้าประกวดครับขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่วิเชียรครับ วันนี้ได้ส่งทีมเข้า ในงานประเพณีฉลองเจ้าพ่ออุปฮาดริมบึง มา ผ่านฝากมาโอ้ผ่านไม่สวยครับมาแล้วโอ้ย ผู้เล่นหมายเลขสิบท่านผู้ใหญ่วิเชียรครับ เรามีเรามีจุดอยู่ครับจุดโค้ชจุดผู้ฝึกสอนมี นะครับ มาได้หนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับทันไหมท่านกลางทันครับอารามบอยฝากบอลมาลูกนี้ถึงบอลกันอยู่ถึงบอลอยู่ไหลชนไหลไม่ฟาวออกครับคิกอิน เข้ากลางมาซับอ้า หมด
อันนี้ก็สิมีแต่กองเชียร์ด้วยจ้า นี่ละจ้าทุกคนจ๋า ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ามีทั้งเว้าลาวเว้าไทยเนาะจ้าพี่น้องจ๋า
ครับข่าวดีสำหรับอารามบอยครับปั๊มบอลด้านลูกนี้เริ่มเอเลตนาถสนามเรามาตรฐานครับล้มแล้วไม่เจ็บครับมีแต่จุก ได้เข้าสองผู้รักษาประตูเร็วๆครับผู้ใหญ่วิเชียรมาแล้วเอาแล้วลูกละสามร้อย เสียปักพ่อมงคลผู้ใหญ่วิเชียร นะครับคนละหนึ่งร้อยรวมกันก็สามร้อยบาทเอาไหม เอาไหมอารามบอย ต้องไปถามธวัชชัยครับ ต้องไปถามซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ ปฏิเสธสมัครค่าประกันทีมนะครับถ้ายังไม่จ่ายก็จ่ายที่คุณเปียวนะครับ
มันบ่ลื่นดอก อุ้ยดูลมคือแรงแต่
ได้กระชากแล้วธวัชชัยทีมเขามา ไปแล้วฝากบอลมาผู้เล่นหมายเลขเจ็ดมองกันอยู่ มองไปทางไหนก็มีแต่เสื้อสีส้ม กับเพื่อไรไม่ฟาวไปแล้วได้กระชากแล้วธวัชชัยทีม ออก ถึงเวลาหลังครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ เสมอเตะจุดโทษไม่ต้องพึ่งทนายเดชา ครับทนายแม่ ในคดีน้องแตงโม กลับไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้แล้วอารามบอยได้บอลแล้วลูกนี้ถูกกระแสออกคิกอิน บาบอลมาหน้าประตูไม่ผ่านเทพชัยทีมไปแล้ววันไปวันหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งไปแล้วหนึ่งต่อหนึ่ง ยังเป็นบอลอยู่เอาแล้วโอ้ยติดเซฟผู้รักษาประตูมือกับแก่ของโคกสูง แล้วธวัชชัยฝากบอลมาสั้นๆมาเข้ากลางมาไม่ผ่านครับ ฟาวครับเปียว คุณเปียวครับอยู่ไหนครับคุณเปียวรับไปสมัคร เงินค่าสมัครค่าประกันทีมด้วย ไปแล้วไปไปไปแล้วเอาแล้วโคกสูง ซับครับโอ้ยโอ้ย หลามสามร้อยบาทครับหลุดมือไป เล่นไปแล้วเลื่อนมา หมายเลขสิบลูกนี้ ใช่ปะล่ะ โอ้ยยังคล่องอยู่ครับโอ้ยฟาวครับลูกนี้ ใจเย็นครับไม่ได้เปรียบ ผู้ตัดสินก็เป่าย้อนให้ครับ พักบอลผู้เล่นหมายเลขสิบ ออก อิ้วขาวตาเด็กสมบูรณ์ ทำบอลกัน ไปแล้ว สาบลูกนี้โอ้ยโอ้ยสามร้อยบาทโอ้ยอารามบอย เร็วๆครับผู้รักษาประตูไม่ผ่านอ้าเหนื่อยเข้าซองผู้รักษาประตูเร็วๆมาพักบอลลงขึ้นได้สวยทวัชชัยทีมทวัชชัยมองแล้วทวัชชัยสามหนึ่งตามมองกันอยู่ไม่ผ่านอาราบากากาชาติอาราบอยอาราบอย ระวังด้วยนะครับเซฟเพื่อน เอาเปลี่ยนมาแล้วสีขาวมาเป็นเทแล้ว มาเล่นแล้ว ไปแล้วสีขาวเลยมาเป็นเทเย่แล้ว ลมแรงครับบรรยากาศเย็นดี อะไรไว้ต้องเคลียร์ เป็นทั้งประตูเป็นทั้งคนยิงเอาอีกแล้ว ไม่ผ่านซิวขาวต่อเข้าไปซิวขาวสับซิวขาวสับตีป๊อกตีเซฟมาอารามบอยได้กระชากเลยกระชากมองหาเพื่อนแล้วอารามบอยมากลางเข้ามาไปแล้วโอ้ยไม่รู้กันครับลูกนี้